ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภูสุคนครับมื้อนี้ก็พาขึ้นภูหาอยู่หากินอีกคือเก่าครับผม เลาะป่าผักหวานนะครับเนาะมากับน้องแพงนะครับมื้อนี้สองคนคือเก่า
สวัสดีเจ้า
ไปบ่รู้ว่าผักหวานสิโป่งบ่มื้อนี้มาอีกภูหนึ่งนะครับผม ภูนี่ยังเขียวๆอยู่นะครับผมเนี่ย ใบไม้ยังบ่ทันได้หล่นบ่รู้ว่ามันสิมีดอกหรือว่ามียอด ทันได้โป่งบ่เอ้าเลาะไปนำกันพี่น้องครับผม พุ่นละย่างขึ้นภูไปพุ่นละ สองสามยอด
ไม่ไหวแล้วเจ้า
<laughs> โอ้ห่างเนาะย่างมาตั้งไกล
ห่อน
เนี่ยกำลังโป่งกำลังแตกยอดน้อยๆนี่ฟังนี่ไปนี่โอ้บ่ได้
สองก้อน ไม่ได้ห่อน
กำลังอ่อนๆสอง อ่ะย่างมาตั้งโดนพี่น้องครับผม บ่ค่อยมีเนาะปลานี่เนี่ย
เจ้า
มีหน่อยหนึ่ง
ยอดมันเนาะ
เดี๋ยวเล็มเอาก่อน มียอดหนึ่ง อ่อนๆ เห็นไหม เพียงคุณมีหน่อยหนึ่งครับผม
ขึ้นมาค่ะ
พอได้เล็ม บ่ทันได้ออกหลายครับผม
เอายากเจ้า เออ
สองยอด มีอยู่หน่อยหนึ่ง ผักหวานพุ่ม
หันพุ่มเจ้า
นั่นน่ะ กำลังออกเนาะ
เจ้า
อืม บ่ทันได้หลายพี่น้องครับผมอ่ะพอได้เล็ม
กำลังอ่อนเลยเจ้า ขัดเอาเด้อ
ยอดเหลือง
ยอดเหลืองก็เหมาะนะ
อ่ะพอละจงไว้
นะ
เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่น <laughs> หายากอยู่ครับช่วงนี้
แต่แกงล้ำเจ้าหวานดี
อ่ะพอดอกมันแล้วครับผม
โอ้ยเอ็มเอ็มกิ้งเต็มง่าเลยเจ้า
แต่ว่าต้นสูงนะต้นนี้
จะสูง
นะดอก เอากิ่งนี่ก่อน อ่ะเก็บครับผม
มันสูงมาก
ต้องปีนนะครับผมต้นนี้ต้นสูง แต่ว่าดอกหลายอยู่น่าจะพอได้แกงอยู่ครับผมต้นนี้ ดอกครับผม เดี๋ยวค่อยเก็บเอา หลายเติบ งาทั้งล่างนี่ก่อน
นี่เป็น ผักหวานตะปูเนาะ
อาจจะเป็นดอกตัวผู้ครับผมเพราะว่ามันเกิดน้ำกิ่งหน่อย ส่วนมากมันสีร่วงเบิดนะครับบ่เป็นหน่วย เนี่ย ของหากินยาก บ่ค่อยถนัดครับผม ถือกล้องมือหนึ่ง ดอก ยางมาตั้งโดนครับผมกำลังมาเพาะต้นหนึ่งนี่แหละ หาต้นที่มันเป็นดอกบ่ค่อยมีครับผม ไม่ได้เป็นดอกทุกต้นนะครับส่วนน้อยที่จะเป็นดอก ยอดมันก็บ่ค่อยโป่งครับผม ปีนต้นไม้ นี่ดอกมันก็ประมาณนี้แหละครับผม เลี้ยงไปเรื่อยๆใจเย็นๆ เก็บไปเรื่อยๆ
ลงมา
เก็บยากครับผม นี่ครับ เล็มมาทีละน้อยนี่ดอกเริ่มร่วงแล้วนี่ ดูน้ำงาน้อยๆก็เปลี่ยนครับผม เดี๋ยวแกงนี้ดอกครับผม เดี๋ยวเลี้ยมค่อยๆเลี้ยมไปนะครับ เพราะว่ามันเก็บยาก
เต็มกิ่งเลยเจ้าแต่อยู่สูง
นี่ครับผม อ่ะเปลี่ยนกันคืนครับผมเหลือหลายอยู่นะครับ ปวดแขน <laughs> ปวดเอ็นคอพร้อม ฮอดบ่
อืม
เออค่อยๆโน้มเอา เสียดายมันบ่มีงาให้ เหยียบอีกจากขันหนึ่งมันที่เก็บได้ง่ายอยู่ครับเดี๋ยวนั้น
กินยาก
นี่ อยู่กับกิ่งน้อยๆนี่ หลายอยู่นะครับ เห็นบ่
เห็นจ้ะ
ยอดน้อยๆ บ่ฮอด อู้เปีย เอานี่ยอดยาวแล้วครับนี่ เล็มไปเรื่อยๆครับผม โอ้ย พอแล้ว <laughs> ปวดแขน โอ้ย อะ
ได้หลายแล้วค่ะ
พอได้แกง นี่ หลายเติบอยู่ครับผมต้นนี้ อ่านี่ครับผม โอ้ได้แกงหม้อใหญ่อยู่ครับ นี่เห็นว่าดอกมัน อ่อนๆกำลังแกงแซ่บแกงหวานแล้วครับผมรุ่นนี้ นี่ นะครับนะ อ่ะอยู่สูงนั่นเอาบ่ได้ครับผมเอาได้ซ้ำนี่ครับเนี่ยเดี๋ยวก็ เดินทางต่อแล้วครับผมสวยเตียวแล้วครับกำลังได้ต้นเดียวพี่น้องครับ ยอดมันกับบ่หลายนะครับเนาะไปไปต่อครับผมอ่ะเดี๋ยวที่ไว้กลับแล้วครับผมบ่ค่อยมีต้นครับผู้นี่ ขามาเลาะ มาทางข้างผู้นะครับผมปวดขาเบิด <laughs> อันนั้นก็คือสิขาอ่อนแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวที่ไว้กลับพี่น้องครับผมถ้าพ่อก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ ถ้าพ่อพ่อก็คือสิได้ซ้ำนี่แหละมื้อนี้ ยอดมันกำลังปงยอดน้อยๆครับผม เก็บบ่ได้ส่วนมากช่วงนี้ก็ ที่เป็นดอกนะครับ เก็บดอกไปแกง ไปขากลับไปย่างน้ำสันนี่ไปเลยนะครับผม น้ำสันนี่ก็ย่างง่ายแน่จักหน่อย เอาละครับผมหอดทางออกแล้วครับก่อนกลับบ้านก็มาเบิ่งผลงานกันก่อนเนาะครับเนาะขากลับบ่ได้ครับผมย่างเท้งสันนี่ บ่บ่มีต้นเป็นดอกมีมียอดอยู่สองสามยอดเนาะครับเนาะเลยฝ่ากเก็บมาเลยนะครับ อ่ะนี่ครับผลงานไปได้ดอกอยู่ต้นหนึ่งนะครับมื้อนี้ก็พาไปขึ้นสองหมองนะครับไปหมองแรกบ่ได้แล้วก็ ย้ายมาอีกหมองหนึ่งก็บ่ค่อยมีคือกัน เพื่อนเก็บไปก่อนนะครับไปพอดอกอยู่ต้นหนึ่งเนี่ย ก็เล็มเอาพอได้แกงนะครับ
แต่ แต่ดอกกำลังงามแล้วเจ้า
เออดอกอ่อนๆแบบนี้แกงหวานนะครับเมื่อวานนี่ก็แกงรอบหนึ่งพี่น้องครับผม ใส่ไข่มดแดงหวานแซ่บนะครับผักหวานป่าแท้ๆผักหวานป่า อ่าเทงภูเทงเขา แกงสดๆใหม่ๆแซ่บครับผมเอาขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ทุกการติดการตามครับ คือที่กลับบ้านแล้วครับผมเริ่มปวดขาแล้วเนาะโดนๆมาขึ้นภูกับเมื่อยคือกันครับผม
เจ้า
เดี๋ยวมื้ออื่นก็น่าจะได้ไปสำรวจอีกโคกหนึ่งเบิ้งนะครับเนาะช่วงนี้ก็สำรวจไปเรื่อยๆเลยครับผมอ่ะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ไปได้หลายเติบเฮามื้อนี้พอได้อยู่พอได้กินครับหาอยู่หากินครับผม